นี้นะครับทุกท่านนะตอบผมนะเงื่อนไขนะครับคือดูให้ดี นี่หนึ่ง และนี่สอง และอย่างนี้สามนะตอบผมว่าหนึ่งสองหรือสามโอเคไหมอ่ะดูใหม่ นี่ อย่างนี้ และนี่ นี่ หนึ่ง อย่างนี้ สอง นี่ หนึ่ง อย่างนี้ และอย่างนี้ นี่ หนึ่ง นี่ หนึ่ง และอย่างนี้ สาม นี่ หนึ่ง อ่า นี่ นี่ หนึ่งอ่า นี่ หนึ่งอ่ารู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม รู้ไหมรู้ไหม อ่าไม่รู้อย่าเพิ่งบอกปล่อยไว้ก่อนนะครับอย่าบอกเพื่อนนะปล่อยให้ think เองปล่อยให้ think เองเขาเรียก think head think head อ่า think เอง think เองต้อง think ด้วยตัวเองอ่า think ด้วย think ด้วย think ด้วยหัวเอง think ด้วยสมองตัวเองเอาใหม่อีกรอบหนึ่งตอบผมว่าหนึ่ง สองหรือสามทบทวนสำหรับคนที่ไม่รู้นะส่วนคนที่รู้ก็ช่วยตอบนะครับดูให้ดี นี่ อย่างนี้ และอย่างนี้ อ่าโอเค นี่ อ่า อย่างนี้ และอย่างนี้ และอย่างนี้ อย่างนี้ สอง นี่ เออพอได้แล้วเริ่มตะคอกแล้วหนึ่ง แหมตอนไม่ได้มันสอง แต่พอตัวเองรู้เลยหนึ่งสอง สาม เริ่มเกิดความมั่นใจเกิดขึ้นนะโอเค โอเค ต่อไปนะครับ think head นะฮะ think head ใช้หัวคิดเนาะกิจกรรมนี้ต่อไปใช้หัวคิดนะครับตอบผมว่าบนกลาง ล่างหรือธรรมชาติไม่มีในโลกนะครับสี่เงื่อนไขอ่ะโอเคดูใหม่นะครับ ชายอยู่บน นะครับหญิงอยู่ล่าง เอ่อเด็กอยู่กลาง ธรรมชาติไม่มีในโลก ใช้หัวคิดนะครับ อีกรอบหนึ่งชายอยู่บนเด็กอยู่กลางหญิงอยู่ล่างธรรมชาติไม่มีในโลกใช้หัวคิดโอเคไหมตอบว่าบนกลางล่างหรือไม่มีในโลกอ่าหรือไม่มีในโลกเอาเป็นไม่ต้องธรรมชาติก็ได้เอาแบบไม่มีในโลกธรรมชาติไม่มีในโลกอะไรนะ ใช้หัวคิดโอเคใช้หัวคิดใช่ใช่ ตอบผมนะบนกลางล่างหรือไม่มีในโลกโอเค ช้าง บน ช้างบนช้างบนนะครับ เอ่อ นอนเนน ล่าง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 อ่า ไก่กายเออขออภัยเอ่อกิ้งก่า กิ้งก่า ไม่มีในโลกไม่มีในโลกกิ้งก่าไม่มีในโลกนะครับอ่า <laughs> กิ้งก่าไม่มีในโลก <laughs> อ่าคอคนคอคนกลางอ่าพี่เอเยี่ยมมากกลางกลางอ่ากลางอ่าต่อไป เอ่อพรหมพรหมพรหม บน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 พรหมบนพรหมบนอ่าใช้อะไรคิดใช้อะไรคิด ใช้หัวคิด THINK HEAD THINK head ใช้หัวคิดโอเคไหม โอเคนะโอเคอ่าต่อไป ขาไม้ ขาไม้ บน อ่า ทบทวนอีกรอบหนึ่ง ทบทวนอีกรอบหนึ่งขาไม้ขาไม้ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะใช้หัวคิดนะใช้หัวคิดนะชายอยู่บนเด็กอยู่กลางหญิงอยู่ล่างธรรมชาติไม่มีในโลกใช้หัวคิด โอเคไหม นาฬิกา บนกลางล่างหรือไม่มีในโลกนาฬิกา บนนะบนบนบนนาฬิกาบนนะครับ จิ้งจก กลางอ๋อจิ้งจกกลางจิ้งจกกลาง <laughs> จิ้งจกกลางอ่าต่อไป หลอดไฟ หลอดไฟ บนบนบนหลอดไฟบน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 อ่า รองเท้า ล่างเออพี่แฟงเริ่มมาพี่แฟงเริ่มมาหลังจากที่นั่งมานานนะฮะรองเท้าล่าง <laughs> รองเท้าล่าง หัวเข่าหัวเข่า หัวเข่า บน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 พี่แฟงพี่แฟง <laughs> บนบนบนหัวเข่าบนหัวเข่าบนโอเคไหมพี่บอมเหมือนอิอิอิมาละมาละมาละ ใช้อะไรคิดใช้อะไรคิด ใช้หัวคิดอ่าทุกคนต้องใช้หัวคิดครับ บางคนบอกกูก็ใช้อยู่กูไม่ใช้ตรงไหนวะเนี่ย กูก็ใช้อยู่เนี่ย <laughs> เงื่อนไขคือใช้อะไรคิด มันต้องใช้หัวคิดอะนึกออกไหมมันต้องใช้หัวคิดพี่โอโอเคไหมใช้หัวคิดไหม เมื่อกี้ได้ใช้หัวคิดไหมไม่ได้ใช้ <laughs> ใช้อะไรคิด อ้าวต่อไปอ่านี่เลยจุ๋มจุ๋มจุ๋มบนกลางล่างหรือไม่มีในโลกจุ๋ม จุ๋ม กลางจุ๋มกลางอ๋อป้อมป้อม บนอ่าป้อมบนป้อมบนนะครับ จิ๊บจิ๊บ กลางมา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 แล้วมามามาลักลัก ล่างลักล่างลักล่างลักล่างพี่เทพว่าไงฮะอาการเป็นไงครับพี่เทพครับ พี่เทพอะไรของมึงวะนี่อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> อ่ะกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ไม่มีในโลกเออเริ่มมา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  อ้นอ้นอ้น กลางอ่ะกลางเสือเสือ ล่างเออ มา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 แล้วมาแล้วจาจา กลางเออใช้อะไรคิดใช้อะไรคิด โอเคใครไม่ได้ก็ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องเฉลยปล่อยให้เขา กลับไปคิดถึงกทมนู่นน่ะกลับไปคิดต่อที่ระยองนู่นน่ะเออใช้มันต้องใช้อะไรคิดมันต้องใช้อะไรคิด เออพี่จุ๋มไม่ต้องบอกพี่โออะไรเขาเหมือนว่าใช้ โอเค โอเคนะอ่ะไม่เฉลยนะไม่เฉลยเดี๋ยวค่อยไปเฉลยกันเอง อะไรพี่จิ๊บยังไม่มาเหรอ ยังไม่มาใช่ไหมยังไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวไปง้อพี่จ่ากันแล้วกันเฮ้ยมันใช้หัวคิดยังไงกูก็ใช้ตั้งแต่แรกแล้วทำไมมันคิดไม่ออกวะเนี่ย เออต้องใช้หัวคิดเออโอเคอะไรนะ พอได้แล้วดังเลยเสียงแบบเข้มขังมาเลยเสียงแบบดังมาเลยเนื้อ โอเค